สวัสดีครับ พบกับหมอแชมป์กันตพัฒน์อัครเตชะวรนันท์แล้ววันนี้เราจะมาทำนาย สิบสอง ลัคนาราศีประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีนี้กันครับ แล้ววันนี้นะครับเราก็อยู่กับแขกรับเชิญในรายการของเรานะครับ ที่จะมาเป็นตัวแทนของชาวลัคนาราศีพฤษภในวันนี้นะครับผมก็สวัสดีคุณไม้ด้วยนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมเป็นไงบ้าง
พบอาจารย์รอบสองแล้ว
ครับผมอ่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ ช่วงนี้เหรอคะ การงานแน่นดีค่ะการงานแน่นดีแต่ความรักเหงาเลยค่ะ
นั่นดี อ่าฮะ เหงาเลยเหรอครับ
อยู่คนเดียวแบบพี่เบิร์ดธงชัยเลยค่ะตอนนี้
อืม ใครฟังเอาไว้นะครับผมอ่าใครที่เป็นชายโสดนะครับผมอ่าสามารถติดต่อเข้ามาขอคอนแทคของคุณไม้ได้
ได้ค่ะสเปคไม่มีอะไรมากแค่ทำงานก็พอค่ะ
นะครับ ได้เลย แค่ทำงานก็พออ๋อ
ใช่ค่ะ
โอเคครับผม สเปคมีมือถือถ่ายรูปได้
คือถ่ายรูปได้ค่ะจะมีเสาอากาศดูทีวีได้ก็ไม่ติด
มือถือต้องถ่ายรูปได้ด้วย ไม่ติดนะครับผม
ใช่ค่ะใช่
อ๋อโอเค ได้ครับได้ เดี๋ยวผมจะทำนายดวงชะตาของเรื่องของการงานให้ฟังก่อนละกัน
อ่ะได้ได้ค่ะได้
นะครับผมอ่าแล้วเดี๋ยวจะค่อยๆไล่ไปถึงเรื่องความรัก
ได้เลยค่ะ
นะครับผมในเดือนนี้นะครับดวงการงานของชาวพฤษภนะครับผมอยู่ในเกณฑ์ที่ เรียกได้ว่าอืมงานเยอะพอสมควรนะครับในเดือนนี้เยอะเลย
<laughs> เยอะเลยค่ะ
นะครับผมอ่าแต่ว่าในเดือนนี้นะครับชาวพฤษภเนี่ยจะรู้สึกว่าเวลาทำงานแล้วเนี่ยจะมีอุปสรรคเยอะพอสมควรเลยติดขัดเยอะไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่นะครับอ่าเนื่องจากว่ามีไพ่ของพระราหูขึ้นนะครับอ่าฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาทำอะไรเนี่ยมักจะมักจะไม่ได้ราบรื่นนะครับกว่าจะโอ้โหกว่าจะทำงานผ่านเนี่ยนู่นก็อาจจะเป็นได้งานต้นเดือนนะกว่าจะกว่าจะทำงานเสร็จนู่นไปเป็นปลายเดือนไปเลยประมาณนี้นะครับเอ่อข่าวดีก็คือยังมีดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์อยู่
ค่ะ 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 อืม
อ่าก็ยังมีความเข้าอกเข้าใจ เราอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็เขายังโอเคกับเราอยู่นะครับอ่าแล้วต่อมาก็ข่าวดีอีกอันนึงนะครับของชาวพฤษภในเดือนนี้ก็คือว่ามีดวงของเอ่อเมตตาอ่า
ค่ะ อืม
มีดวงของเสน่ห์เอ่อเสน่ห์เมตตาเนี่ยขึ้นสูงมากๆฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาไปไหนนะผู้คนมักจะเมตตามักจะเอ็นดูเป็นพิเศษ
อืมค่ะ
นะครับผมอ่าเวลาไปเจรจาคุยงานกับผู้หลักผู้ใหญ่มักจะได้รับการตอบรับที่ดี
ค่ะ
นะครับอ่าฉะนั้นแล้วเนี่ยในเดือนนี้นะครับผมพยายามคุยกับผู้ใหญ่เยอะนะครับก็มักจะได้อ่ารับในเรื่องของความช่วยเหลือค่อนข้างจะเยอะนะครับผมอ่าต่อมาก็จะเป็นดวงการเงินนะครับผมดวงการเงินในเดือนนี้ของชาวพฤษภนะครับต้องบอกกันเลยว่ามีการเงินเนี่ยมีเข้ามาเหมือนกันนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีเงินเป็นก้อนใหญ่เข้ามาในเดือนนี้ฉะนั้นแล้วเนี่ยชาวพฤษภเนี่ยในเดือนนี้นะมักจะเล็งอะไรที่เป็นมูลค่าค่อนข้างจะสูง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าโดยเฉพาะเดือนนี้เลยเนี่ยจะเป็นของชิ้น ไม่ว่าจะเป็นเล็กใหญ่ก็ตามแต่ว่าจะเป็นของที่มีมูลค่าแพงๆทั้งนั้นเลยในเดือนนี้อ่า
ค่ะ เล็งทุกเดือนเลยค่ะแต่ได้แต่เล็งค่ะ
เล็งทุกเดือนเลยเหรอครับ
ยังไม่ได้ยิงสักที
อ๋อแต่อ๋อ โอเคครับผม
<chuckles>
เดือนนี้ดูแล้วนะครับก็อาจจะยังต้องเล็งเล็งไปอีกหน่อยเล็งต่อไปอีกหน่อยนึงนะครับผมใกล้แล้ว
ค่ะ เล็งต่อไป ค่ะ ได้ค่ะได้ได้
นะครับเดี๋ยวรอโบนัสเดือนเดือนสิ้นปีโบนัสตอนสิ้นปีมานะครับเดี๋ยวค่อยไปซื้อ
เออ เอา สามสิบ นี้ก่อนแล้วกันค่ะ
อ่ะสามสิบนี้ก่อนแล้วกัน
สามสิบ นี้ก่อน <chuckles>
โอเคครับโอเคก็เรื่องของการเงินนะครับมีการหมุนเงิน
ค่ะ
นะครับผมแต่ว่าก็หมุนได้อยู่นะครับแต่ว่าถ้าไม่ซื้อของราคาแพง จะหมุนได้ราบรื่นเลยแต่ว่ามักจะไปตกม้าตายตอนของราคาแพงนี่แหละครับผม
อืม ค่ะ
อ่าฉะนั้นก็แนะนำว่าชาวพฤษภอาจจะต้อง save save เงินหน่อยนะครับช่วงนี้
ได้ค่ะ
อ่าโอเคครับในเรื่องของค่าใช้จ่ายฉุกเฉินค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายโดยที่ไม่ทราบสาเหตุค่าใช้จ่ายต่างๆในเรื่องของครอบครัวการเจ็บป่วยแบบนี้จะไม่ค่อยมีส่วนใหญ่จะเป็นการใช้จ่ายแบบช้อปปิ้งให้ตัวเองโดยโดยอย่างเดียวเลย
อืม ใช่ค่ะ <chuckles>
นะครับผมฉะนั้นก็ต้องเบาๆหน่อยนะครับในช่วงนี้
ได้ค่ะ ได้
ต่อมาเรื่องของความรักคนโสด
ค่ะ
อืมเรื่องของความรักคนโสดในเดือนนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเหงาจริง นะครับผมเหงาจริงๆอ่าช่วงนี้จะเหงาแต่ว่าก็จะมีถามว่ามีคนเข้ามาไหมมีแต่ว่าไม่ถูกใจ
ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าไม่ถูกใจอย่างแรง
ค่ะ
อ่าในเดือนนี้จะเหงาเหงาหน่อยแหละนะแต่เดี๋ยวดูให้ว่าต้องมูอะไรถึงจะปังนะครับคนโสดนะเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูนะครับผมต่อมาก็จะเป็นดวงความรักของคนที่มีคู่แล้ว
ได้ค่ะ อืม ค่ะ
ดวงความรักของคนที่มีคู่นะครับในเดือนนี้เนี่ยอืมก็จะเหมือนกับคนโสดเลยจะรู้สึกว่าเหงาเหงาเหมือนกันถึงจะมีแฟนนะแต่ก็รู้สึกว่าแฟนไม่ค่อยสนใจ
อา
คนรักไม่ค่อยสนใจนะครับเหมือนกับว่าเขาก็จะทำงานทำการอะไรของเขาไปหรือบางทีเนี่ยเขาอาจจะมีการเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนเลยนะครับทำให้แบบไม่ค่อยได้เจอไม่ค่อยได้คุยกันในเดือนนี้ก็อาจจะต้องระวังนะครับเรื่องของการน้อยอกน้อยใจอารมณ์ที่จะต้องเกิดการทะเลาะกันเพราะว่าความน้อยอกน้อยใจนี่แหละครับสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะครับ ต่อมาครับในเรื่องของดวงสุขภาพดวงสุขภาพในเดือนนี้นะครับผมของชาวราศีพฤษภเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ ค่อนข้างจะดีนะครับผมถ้าจะมีให้ต้องระวังนะครับก็จะเป็นโรคภัยของโรคประจำตัวของผู้หญิง
ค่ะ
เรื่องของฮอร์โมนเรื่องของ ประจำเดือนนะครับมาไม่ตรงเวลามาผิดปกตินะครับแล้วก็ถ้าหากว่าใครก็ตามที่จะไปตรวจตรวจภายในตรวจสุขภาพของผู้หญิงนะครับก็แนะนำว่าถ้าเป็นไปตรวจเป็นเดือนหน้าเนี่ยจะดีกว่า
อา
อ่าเพราะถ้าไปตรวจเดือนนี้โอกาสที่จะพบเจอกับซีสต์อ่าซีสต์อ่าเนื้องอกอะไรมดลูกอะไรประมาณนี้นะครับผมปัญหาสุขภาพมดลูกเนี่ยจะมีเยอะมากๆเลย
อืม ค่ะ อาค่ะ
อ่าฉะนั้นเนี่ยให้ไปตรวจเป็นเดือนหน้าจะดีที่สุดนะครับ
อืม
ต่อมาครับผมก็จะเป็น ดวงเสี่ยงโชคคุณไม้ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
บอดสนิทเลยค่ะ
สนิทเลยเหรอครับผม
ฝันแล้วฝันอีกก็ยังไม่มา หลัง ๆ เลยเน้นหลับค่ะ ไม่เน้นฝันแล้ว
เน้นหลับเลยดีกว่านะครับผม
<chuckles> ใช่ ไม่ใกล้ไม่เคียง ไม่โต๊ดไม่เต็งเลยค่ะ
โอเคครับผมได้ครับแต่ดูแล้วเนี่ยเดือนนี้นะครับมีลุ้นพอสมควรเลยนะครับ
ใช่ค่ะ อา
อ่า ถ้าชาวพฤษภอยากจะอยากจะเสี่ยงโชคนะครับเดือนนี้เนี่ยก็บอกเลยว่าดวงเสี่ยงโชคมาค่อนข้างจะแรงพอสมควร
อืม ลอง ลองใช่ไหมคะอาจารย์
เราอ่าสามารถที่จะลองดูได้นะครับในเดือนนี้
ได้ค่ะถ้าถูกเดี๋ยวเดือนหน้ามา feedback ให้นะคะ
ได้เลยครับยินดีเลยครับผมโอเคครับต่อมาครับอ่าในเรื่องของ
<chuckles> ว่าเลขอะไร
การเสริมดวง
ค่ะ
อ่าการเสริมดวงของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้นะครับถ้าเป็นเรื่องของความรักก่อนถ้าเป็นเรื่องของความรักนะครับก็คือการไปขอพรความรักกับพระพิฆเนศ
อืม
อืมอ่ามีนับถือมีบูชาบ้างไหมครับพระพิฆเนศมี
มีค่ะปกติตัวมายเองอะจะนับถือพระพิฆเนศอยู่แล้ว
อ
แบืบจะ
ม
จะไหว้ทุกวันอยู่แล้ว อย่างเงี้ยค่ะ มีวางหน้ารถด้วย
อืม อืมดีเลยครับผมในเดือนนี้นะครับผมแนะนำเลยว่าให้ไปขอพรเรื่องความรักกับพระพิฆเนศ
อืมค่ะ
แล้วมักจะได้ความรักที่ดีกลับมา
อืม
อืมโอกาสที่จะได้พบเจอความรักพบเจอคนใหม่ๆอ่าพบเจอคนคุยใหม่ๆนะครับผมจะมีสูงมากๆเลย
อืมค่ะ
อืม
ลาเลยค่ะพรุ่งนี้
ลาลางานเลยเหรอครับ
เช็กอินที่ห้วยขวางเลยค่ะ
ได้เลยครับผมได้เลยครับผมอ่าก็ขอให้พบเจอกับความรักดีๆนะครับผม
สาธุค่ะ
อ่าถ้าเป็นเรื่อง ถ้าเป็นเรื่องการงานนะครับผมก็แนะนำว่าชาวพฤษภนะครับไปขอพรกับท่านท้าวเวสสุวรรณก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ อาท้าวเวส
อ่าก็ในเดือนนี้นะครับผมการงานติดขัดหรือว่ากำลังหวังยอดหวังยอดขายอ่าหรือว่าอยากจะทำธุรกิจเปิดธุรกิจใหม่นะครับผมก็ไปขอพรนะครับผมเอาฤกษ์เอาชัยกับท่านท้าวเวสสุวรรณก่อนได้เลยนะครับ
ค่ะ
อ่าแล้วก็ถ้าใครที่หวังอยากได้เงินโบนัสเยอะๆนะครับก็ต้องท้าวเวสสุวรรณเลยครับในเดือนนี้
อา ท้าวเวส การงานค่ะพระพิฆเนศความรักนะคะได้เลยค่ะ
อ่า ครับผม อ่าโอเคครับผมก็คุณไมค์มีคำถามอยากจะถามอะไรเพิ่มไหมครับ
เอ่อ เอาเป็น ส ภาพรวมสิ่งที่ควรระวังแล้วกันค่ะว่า
ภาพรวมอืม
อย่างเช่น ในเรื่องอารมณ์ หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้เลยครับผม โอเคสิ่งที่ชาวพฤษภควรจะต้องระวังเป็นพิเศษในเดือนนี้เลยนะครับมีอยู่เรื่องเดียวเลยครับผมก็คือเรื่องของการโดนโกงนั่นเอง
ค่ะ อา
อ่าฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้า ใครที่ไม่อยากโดนโกงแนะนำว่านะครับอย่าให้ใครยืมเงินเด็ดขาดอย่าเพิ่งไปลงทุนอะไรกับใครในเดือนนี้อ่าใครที่ชวนลงทุนเนี่ยอันเนี้ยไม่แนะนำให้ลงทุนด้วยควรจะ
อืม อืม
ทำธุรกิจด้วยตัวเอง
ค่ะ
ทำด้วยตัวเองนะครับผมแล้วก็ ชาวพฤษภเนี่ยดูเหมือนจะขึ้นเขาเรียกว่าดวงเนี่ยมักจะโดนโดนมิจฉาชีพโดนโดนคนเนี่ยมาหลอกให้ลงทุนมามาหลอกเอาเงินไปอย่างเงี้ยอยู่แล้ว อ่าจะเด่นค่อนข้างจะเด่นเรื่องนี้เป็นพิเศษ
อืม
ฉะนั้นแล้วเนี่ยเป็นเป็นดวงที่เขาเรียกว่าทำคุณคนไม่ขึ้น
ค่ะ
อืมฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราจะให้ใครยืมเงินนะครับหรือว่ามีคนมาขอความช่วยเหลือเรื่องการเงินนะครับเราก็ให้คิดไว้เลยว่าไม่ได้คืนแน่นอน
อา
เราให้เขาไปเลยดีกว่าแล้วก็
เหมือนทำบุญ ทำบุญไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ให้เหมือนทำบุญเขาไปเลยนะครับแล้วก็
อืม
อาบอกว่าเนี่ยเอาไปเลยแล้วก็ไม่ต้องคืน หรือว่าถ้ามีแล้วค่อยมาคืน ประมาณนี้จะดีกว่าครับ
อา
ไม่งั้นอาจจะทำให้เราทุกข์ใจได้
อืม ค่ะ
ครับ ก็ประมาณนี้งดลงทุน
ใช่ค่ะ
งดยืมเงินทั้งสิ้น
ดีเลยค่ะ ไม่มีให้ยืมพอดีเลยตอนนี้
ไม่มีให้ยืมเลยเหรอครับผม
เลยไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ค่ะ <chuckles>
โอเคครับ งั้นอย่าลืมไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณ
ได้ค่ะ พระพิฆเนศก่อนเลยแล้วกันค่ะใช่ค่ะเอาเรื่องนี้ก่อนเลย
พระพิฆเนศก่อนได้เลยครับผม โอเคครับ ได้ ก็สำหรับวันนี้ครับก็ขอบคุณคุณไมค์มากเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ที่มาเป็นแขกรับเชิญในรายการของเรา แล้วก็มาเป็นตัวแทนของชาวลัคนาราศีพฤษภด้วยนะครับ ก็ขอบคุณคุณไมค์มากเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ
สำหรับวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการทำนายดวงชะตาของ สิบสอง ราศีนะครับผมสำหรับใครก็ตามที่สนใจจะมาร่วมทำนายดวงชะตากันในรายการของ Bangkok Gold Official นะครับ สามารถส่งชื่อเข้ามาในเพจ Facebook Bangkok Gold ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมหมอแชมป์กันตพัฒน์อัครเตชะวรนันท์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคราวหน้า สวัสดีครับ